สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับโลซานบิ๊กแพ็คนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นรสนมนะครับและก็ตัวนี้นะครับมีคำว่าใหม่นะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นแบบ3ชั้นนะครับก็เดี๋ยวจะลองกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเพิ่มมาเป็น3ชั้นมันจะอร่อยขึ้นไหมนะแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมี แป้งสาลี นม ผลิตภัณฑ์จากนมเลซิตินจากถั่วเหลืองและธัญพืชที่มีส่วนประกอบของกลูเทนใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้นะครับและก็ตัวนี้เป็นขนมนะจ๊ะดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของพวกนี้เรากินได้นะจ๊ะแต่ว่ากินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะ โอเคนะเฮ้ยกินดีกินดีกินนมดีนะจ๊ะ นี่ นึ่งชิ้นก็ใหญ่ขึ้นนะชิ้นใหญ่ขึ้นจริงชิ้นใหญ่ขึ้นจริงถ้าเทียบกับโลซานปกตินะครับนี่จ้าอันนี้ชิมไหมท่า ต้องบอกนะ มันก็ เอามาทำเป็น3ชั้นจริงๆแหละ ก็ ถ้าที่ทำอันทั่วไปละ5 บาทนะครับอันนี้ก็จะมีความ ดีขึ้นหน่อยก็คือ หนาขึ้น แล้วก็ได้เวเฟอร์เยอะขึ้นดังนั้นก็ จะกินได้ ค่อนข้างที่จะจุใจขึ้น แต่หวานไปจ้ะ ต้องลงเลยอ่ะหวานไป อันเนี้ย ถ้าเป็นเด็กจะชอบนะเพราะเด็กอาจจะชอบกินหวานแต่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่เราจะ ไม่ชอบอะไรหวานๆนะครับอันนี้มันหวานไปนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆแม่ก็กินหวานประมาณนี้แหละดังนั้นเนี่ย เด็กน่าชอบแต่ว่า ผู้ใหญ่คงจะไม่ค่อยชอบเพราะอะไรว่าผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยชอบกินหวานแต่ว่าก็ได้เนื้อนมมาเต็มๆเนี่ยแต่รสชาตินมอ่ะมันได้มาด้วยความหวานนะครับมันก็เลยว่าเฮ้ย ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะมันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบ ไม่ชอบกินหวานนะพี่อะไรเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานดังนั้นเนี่ยพอเจอเนี่ยก็รู้สึกเฮ้ยมันหวานนะแต่รสชาตินมก็ได้ไหมก็ได้ความจริงนะครับจะให้ดีมากกว่านี้นะครับนมได้ฮะไปลดน้ำตาลให้มันหวานน้อยกว่านี้นะครับ มันจะได้พอดีนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยผู้ใหญ่จะกินลำบากแต่เด็กเนี่ยอาจจะชอบเพราะเด็กเขาจะชอบกินอะไรที่มันหวานๆไง ก็ ทำได้ แผ่นใหญ่ขึ้นแล้วก็จุใจขึ้นครับ หวานไปหน่อย <laughs> อ่ะโอเคครับเพื่อนจากการดูคลิปนี้เป็นแค่นี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ